ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องมันมีอยู่ว่าใบได้เข้าไปเล่น เก้าสิบเก้า คืนในป่ามา ตอนแรกก็ไม่มีอะไร ใบก็ยืนตัดต้นไม้ไปตามประสา แล้วอยู่ๆตอนเนี้ยพอใบตัดต้นไม้ได้ใช่ปะ ทุกคน เนี่ย มันมีกิ่งอะไรด้วยก็ไม่รู้น่ะ feel เหมือนกิ่งไม้เลยนะ แล้วก็มันสามารถปลูกได้ด้วย ใบก็คิดว่าเออ มันก็ดีนะ ก็เลยลองปลูก แต่แล้ว ทุกคนมันทำให้ใบหวนนึกถึงเวลาเมื่อสมัยก่อน ตอนที่ใบชอบเล่นเกมปลูกผัก นี่มันนานเท่าไหร่แล้วนะ ที่ใบไม่ได้เข้าไปเล่นเลย แล้วหลายๆคนก็เริ่มเลิกเล่นกันไปตามกาลเวลา ทุกคนยังจำลุงแซมกันได้อยู่ไหมคะ จะบอกว่าตอนนั้นมันสนุกมากๆเลยนะ ใบเองก็เป็นอีกคนที่ชอบเกมนี้มากๆ เล่นทั้งวันทั้งคืนไปเลย แต่ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ขอโทษนะ Grow a Garden ใบสัญญาว่าหลังจากนี้ไป ใบจะกลับไปเล่นแกเหมือนเดิม ถึงแม้จะมี map อื่นมาใหม่ แต่แกก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่ทำให้ใบมีความทรงจำดีๆนะ สัญญาว่าหลังจากนี้จะไม่ลืมแกเลย